จี่หนังแล้ว อันตัวใดมัน ขนมันยังบ่ทันออกหมด ถ่านมันบ่ค่อยดี
ฮู้โตดีมื้อนี้หมดทางมา
ก็เอาแก๊สนี่ล่ะเผามันก่อน
ตำแหน่งที่ได้น้องเป็นผู้สาวเก่า
หนังงัวจ้า จี่หนังงัวจ้า สิแกงขี้เหล็กเด้อมื้อนี้
เรื่องของเฮา จบตอนเขาเข้ามา
เผาแล้วก็ขูดจ้า
เหนื่อยและท้อกับการตอแหล
โอ้ขูดดีออกดีอยู่
อ้ายบ่แคแม้แต่เบิ่งหน้า
หอมหอม
คุ้มหมดค่าอย่าหัวซา
ขูดให้แล้วก่อนก็สิล้าง
อย่า
ล้างแล้วก็สิไปตุ๋นจักหน่อยจ้า ขูดเรียบร้อยละ ขูดยากนิดหนึ่งแต่ก็โอเค
และสุดท้ายอ้ายก็ไปกับเขา
แล้วก็จะไปล้างแล้วก็จะ ตุ๋นสักหน่อยสักชั่วโมงหนึ่งให้มันนุ่ม
ฮักเฮาถิ่มไว้กลางทาง
ดูสิคะ น่าทานไหมคะ หอมหอม
บ่มีไผ
ล้างหนังงัวจ้า
จบแล้ว
จี่แล้วก็ขูดแล้ว ตอนนี้เราก็มาขูด
บ่แม่นคนหน้าตา
สิ่งที่มันยัง
บ่มีมันนี่
ดำๆแดงๆเนี่ยเอาออกมาจักหน่อยจ้า
มัน
สิล้าง
คือจั่งเขาที่พร้อมฮักษา
ล้างเสร็จแล้ว งามงาม ตุ๋นแล้วก่อนจักชั่วโมงหนึ่งจ้า สิได้กินง่ายๆ สิได้แกงง่ายๆ นะ โอ้ย หนังงัวเด้อจ้า หนังงัว ร้อยแล้วจ้า รอหั่นนิดหนึ่งสิ อุ้ย อุ้ยยา เนี่ย น่าทานจังเลย ทำอะไรทานอีกได้อีกเนี่ย นอกจากก็จะแกงใส่แกงขี้เหล็กนะจ๊ะ ขี้เหล็ก ต้มมาแล้วจ้า ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า แกงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ แกงขี้เหล็กตากแห้งจากบ้านเฮา ใส่ไปล่ะ เป็นหนัง ใส่ไปสามสี่ท่อนละ ใส่แมงจีนูนนำเด้อจ้า แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บเด็ดแซ่บฮอดลูกในท้องพุ้นเด้อพี่น้อง มึงติล่ะ แมงจีนูนก็โตเท่านิ้วโป้มือ แซ่บแซ่บ
อ้ายนั้นไปไส